บ่มากมายเนาะค่ะเนาะ ไล่แน่เปิดค่าของการมองเห็นว่าซั่นว่าไปเบิ่งอันท่านผู้ที่เพิ่นเฮ็ดหลายๆท่านมาเนาะเพิ่นได้โฆษบ่มีความรู้มากมายคือเก่าอยู่คือเก่า เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่าของการมองเห็นคันเพื่อนเพื่อนมาหากะเฮาก็ไปหาง่ายเนาะอันนี้น้องสุตายังอยู่เห็นโปรไฟล์พุบออกพุบเข้าเนาะค่ะเนาะอ่ามืดคือเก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 ่าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเห็นอันกูรู้ทุกท่านเพิ่นเว้าเนาะก็ไล่ไปจังซั่นล่ะเจ้าค่ะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าบ่มีคลิปเลี้ยวขึ้นไล่แน่นิดนึงให้ได้ตัดเป็นของค่าคลิปเลี้ยวตัดไปยืดจุดนั้นก็คือเก้าสิบวิแล้วแต่สิตัดอนุอัตโนมัติหนึ่งดวงตาหนึ่งโปรไฟล์คือน้องสุดตาล่ำสันเนาะค่ะเนาะกินข้าวกับหยังน้องเจ้านั่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะขอบคุณไปสอยใบกล้วยออกย่านไฟย่านไฟลุกลามเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นก็แวะมาเพิ่นบ่ทักดอกเออยายบอกว่ายายเว้าฟ้าวๆดอกยายบ่เว้าหลายจักหน่อยไปตั้งเวทีแหม่ขอบคุณผู้แวะมาเนาะค่ะเนาะย่านหลงทาง <laughs> ย่านหลงทางย่านหลงทางอ่าขอบคุณไปขึ้นเวทีไปขึ้นห้านก่อนเลยเร็วๆเข้าเพื่อนจะ <laughs> ย่าเอาผิดเพจเด้อ <laughs> จักหน่อยย่าก็ลงแล้วเว้าหลายใหญ่ห้าง <laughs> เว้าปานหมอลำ <laughs> บ่เว้าหลายใหญ่ห้างน้องเอ้ย <laughs> ก็ขอขอบคุณหลายๆได้สิบนาทีแล้วก็สิได้ลาลงโอ้นสวัสดีค่ะอุ้มอิมแอลอุ้มอิมแอนเนาะค่ะเนาะกับน้องสุตตาลำสันคุณพ่อเหล็กไหลคุณพ่อเหล็กไหลใจถ้าเฮาบ่ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่มาหาเฮาแต่ถ้าหากว่างๆเพิ่นก็แวะมาจังน้องสุตตานี่ก็ขอบคุณหลายๆที่แวะมาบ่ได้ไปหาน้องจ้าค่าของการมองเห็นคันเพื่อนเพื่อนมาหากะเฮาก็ไปหาง่ายเนาะอันนี้น้องสุตตายังอยู่เห็นโปรไฟล์พุบออกพุบเข้าเนาะค่ะเนาะอ่าไล่แน่เปิดค่าของการมองเห็นว่าซั่นว่าไปเบิ่งอันท่านผู้ที่เพิ่นเฮ็ดหลายๆท่านมาเนาะเพิ่นได้โฆษเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ไปให้กำลังใจกระทึงกันเลยแวะมากความรู้ไม่มีเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อไรจะมีเมื่อไรจะมีเพิ่นว่า ยามใดสิมีความรู้ เพิ่นว่าให้เนาะค่ะเนาะแล้วเฮายิ่งไปหาคลิปเด้ เฮายิ่งส่งงานยิ่งส่งงานเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้ตอบคอมเมนต์มากเท่านั้น ยิ่ง มืดคือเก่ามืดคือเก่า มืดคือเก่า มืดคือเก่าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ไปขึ้นเวทีไป ขึ้นห้านก่อนเลย เร็วๆเข้าเพื่อนจะค่าของการมองเห็นคันเพื่อนเพื่อนมาหากะเฮากับไปหาง่ายเนาะ อันนี้ น้องสุตายังอยู่เห็นโปรไฟล์ พุบออกพุบเข้าเนาะค่ะเนาะ อ่าก็บ่ได้แวะทักทายเจ้าเด้อถ้าหากเจ้าบ่อันนี้มา นอกจากทางค้นหาเด้อคุณอุ๋มอิ๋ม อุ๋มอิ๋มจ้า กะยาเพิ่นเนาะ บ่เป็นหยัง ไปขึ้นเวทีเลยเดี๋ยวนี้เลยมันสิดึก น้องๆนุ่งๆรอ น้องๆนุ่งๆรอ กะยาเพิ่นเนาะ บ่เป็นหยัง <laughs> สำนี้ละบ๊ายบาย อ่านสิบห้านาทีแล้ว บ๊ายบายครับ นี่ตัว ย่านหลงทางการไลฟ์สดย่านหลงทางการจัดจัดทำรายการ <laughs> ย่านหลงทางมันวะนั่นเว้าเนี่ยก็ลิ้นพันนะฟ้าวสิฟ้าวไปใส่ติ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> เออยายทองศรีกับ <laughs> ประมาณว่าเนาะ โอ้ยยายทองศรีบ่ได้เฮ็ด เวียกบ้านตัวเอง อ่าไปหาสร้างคอนเทนต์เพิ่นว่า คันว่าไปหาเพื่อน เป็นหาไปหาสาระดีๆหาค่าของการมองเห็น เออบ่เทื่อเดี๋ยว ไปโรงพยาบาลบ้าก็จั่งค่อยไปนะ <laughs> ยามใดสิมีความรู้ ข่อยบ่เก่งเนาะ ข่อยบ่เก่งข่อยบ่เก่งบอกข่อยแหน่บ้านปิ้งปลากับส้มผัก สวัสดีค่ะคุณพ่อเหล็กไหลนมัสการค่ะนมัสการเจ้าค่ะ มาเปิดค่าของการมองเห็น ยันลง บ่ฮู้ว่าผู้ใดเด้อสวัสดีค่ะ อ๋อ น้องสุดตาลันล้านปิ้งปลากับส้มผัก สวัสดีค่ะคุณพ่อเหล็กไหลนมัสการค่ะนมัสการเจ้าค่ะ มาเปิดค่าของการมองเห็น ยันลงหน้าในไลฟ์สด อ่าได้กับบ่ว่ากับเพิ่นดอกให้เพิ่นได้รถ <laughs> แต่อยากหัวคือหยังได้แปดนาทีได้ก็ได้สิบนาทีเนาะก็จะลงแม่นบ่ประมาณนี้แหละเอ่อคุณอุ๋มอิมแอนเพิ่นก็บ่ทักทาย Happy World กำลังชมว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าอุ๋มอิมแอนโอ้สวัสดีค่ะอุ๋มอิมแอลอุ๋มอิมแอนเนาะค่ะเนาะกับน้องสุตตาลำสันคุณพ่อเหล็กไหลคุณพ่อเหล็กไหลขอบคุณผู้แวะมาเนาะค่ะเนาะย่านหลงทาง <laughs> ย่านหลงทางย่านหลงทางอ่าขอบคุณพอสิบห้านาทีพอได้เป็นคลิปเลี้ยวมาเพราะว่าเขาบ่ได้สร้างคลิปเลี้ยวพอได้ทักทายเพื่อนเปิดย่านลืมนักจัดรายการระมัดระวังคือเก่าก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเว้าหยังไปก็กลัวแต่ผิดฝ่าวไร้กะลิ้นพันแล้วข่อยบ่ได้เข้าไปหาข่อยค้านคำว่าคำว่าเฮาเฮาเฮาผ่านแล้วแม่นบ่เฮาผ่านบ่มากมายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็หาอยู่หากินแต่เพิ่นไปอั่นหาตึกแหก็ว่าอั่นคือบ่ให้ไปดำแหน่พอได้เอาคอนเทนต์ว่าซั่นไปหาก้นอั่นแม่นวะนั่นเว้าเนี่ยก็ลิ้นพันนะฟ้าวสิฟ้าวไปไสติ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เออยายทองศรีกับบ่มีความรู้มากมายคือเก่าอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมขึ้นยังมีผู้เห็นอยู่นี่ แม่นบ่คุณพ่อเล็กไหล ลอยๆขึ้นยังมีผู้เห็นอยู่ แล้วนิดนึงค่ะเนาะนิดนึงค่ะใครเนาะใครเนาะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า อย่าเอาผิดเพจเด้อ จักหน่อยยายก็ลงแล้วได้แปดนาทีได้ก็ได้สิบนาทีเนาะก็จะลงแม่นบ่ประมาณนี้แหละ <laughs> ถามผู้รู้ถามผู้รู้ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่แวะมาขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุน อย่าเอาผิดเพจเด้อ จักหน่อยยายก็ลงแล้ว ใจ ถ้าหากเราบ่ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่มาหาเรา แต่ถ้าหากว่างๆเพิ่นก็แวะมาจั่งน้องสุตานี่ก็ขอบคุณหลายๆที่แวะมาบ่ได้ไปหาน้องจัก ขอบคุณที่ทักทายเด้อน้องเอ้ยบ่ได้ไปหาเจ้า ความหมายเปิดอ่าบ้านเนี่ยเขาเจ้า เพราะว่าทางออกเรียกก็สิดีขึ้นเนาะ สามทุ่มแล้ว แวะมาจักสองนาที <laughs> จะต้องไปมีสัมพันธ์กับเพื่อน ไปมีปฏิสัมพันธ์ กับเพื่อนทุกๆท่าน ใจแลกใจเพื่อนว่า ใจแลกเว้าหลายใหญ่ห้าง <laughs> เว้าปานหมอลำ <laughs> บ่เว้าหลายใหญ่ห้างน้องเอ้ย